พลังเอกเศร้าทั้งระบบครับ
คุณแม่สุขี เขียวบุญจันทร์นะเพิ่นว่าผูกเอาแขนล้านเขย
X32 มิดกับ
500 บาทสุดๆนะครับขอบคุณครับครับขอบคุณแขกผู้ใหญ่ทุกผู้ทุกคนเขย500
รถแห่วิชัยศิลป์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
บาทสุดๆนะครับผ
สวัสดีครับผม
พอยื่นน้ำแน่ไหนพอยื่นน้ำแน่
มสุดๆนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานจี๊ดจ๊าดการันตีครับ
เอาผัวแล้วจะ500 บาทครับพอเขายื่น
มาเล่นรถแห่ครับ
พันแม่พันพอเขายื่น
คุณแม่มาริวันเมืองสนามนะครับผูกเอา
รถแห่วิชัยศิลป์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
หลานเลย
แขน หลานเขยหลานไผ่นะครับเนาะ500 บาท
รถแห่วิชัยศิลป์อิเล็กทรอนิกส์ มันก็เลยสิ
ตัวนะครับ
มา
พาชมรถแห่
ร่วมกันเลย
เลยตัว
เพิ่นครับ
ครับนะครับ
นะครับตัวแน
500 บาทสุดๆนะครับ
สำนัก่งานอยู่
ไปเลย
บ้านตะแหลวตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บริหารงานโดยท่านนายกภูมิพัฒน์
คุณสุวด
วิชัยครับ
ีพันสำโรงนะครับเนาะอันนี้ก็คือ
ติดต่อการติดต่องาน ได้ครับผม
ผูกเอาแขนหลานเขย
ตามเบอร์โทรนี่เลยครับ
500 บาทนะครับเนาะจากบ้านสนามของเรานะครับเนาะคุณสุ
ตัวนะครับตัวหลานสาวคนนี้แม่ตำรวจแม่ตำรวจ
ระบบเสียงเอกเศร้า
วดี พันสำโรงครับขอขอบคุณ
ทั้งระบบครับ จากเอกเศร้าทั้งระบบครับ
แขกผู้ใหญ่มากๆครับ ครับคุณแม่ลำพันธ์จอมสงสาครับผูกแขนหลานเขย200 บาทสุดๆนะครับ
ติดต่อการติดต่องานได้ครับ วันนี้พาชมรถแห่ครับ ไอ้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
มาเคยมาเคยเคยจะเคยเข้ามาไหลเข้ามา
วันนี้มาเรียนอยู่บ้านหนองพัวยี่น้อย
แม่พวกกับกำลังสิเข้ามา
อำเภอสุวรรณภูมิครับ
มาแล้วคนจอดเรื่อยๆอยู่คุณฮะ
งานแต่งครับ กำลังสิเริ่มครับผม
จอดปักแง่ร่วมมือ
ครับคุณพอสีคุณแม่ลำไยมาได้ดีนะครับเนาะผูกเอาแขนหลานเขย200
ทีมงานก็กำลังเดินทางมาครับ
บาทสุดๆนะครับผมขอบคุณคร
สวดๆนะครับสวดๆเนี่ ย
หมุนตู้เรียบัร้อยครับ
บ ขอบคุณครับแขกผู้ใหญ่เมื่อนี้ที่ ลัง เป็นเกียรติให้ครับ
ติดต่อการติดต่องานได้ครับผม
ผู้บ่าวสาวทั้งสองมาผูกคอต่อแขนให้กับผู้บ่าวสาวมือนี้นะครับในงานมงคลสมรส
ขนมปัง 60 ES
คุณบัวขันนะครับคุณแม่บัวขันผูกเอาแขนหลานเขย
ชาร์จเครื่องแล้วครับ
200 บาทสุดๆนะครับขอบคุณคร้ับ
สวดนะครับสวดๆอย่างนี
ระบบเสียงเอกเศร้าทั้งระบบครับ
เราผูกทั้งสองครับอันนี้คุณแม่สังวานนะครับมาผูกเอาแขน
ทั้งตู้ทั้ง power ครับ
หลานเขย ครับ500 บาทครับ
นี่ครับ power ทั้งระบบเลยครับเอกเศร้า
เฮ้ย400 บาทสุดๆนะครับ
เงาอาลาด นี่เป็น X32 ครับ
ครับอันนี้คุณแม่ตั้งใจ มาเพราะว่าเราทำมาก
เดี๋ยวพาชมข้างหน้าครับ
100 บาทนะครับ เพิ่นบ่ทันเขียนเพิ่นบ่ทันเขียนเพิ่นบ่ทันเขียนบ่เขียนครับ ผมครับคุณแม่ปันไทยครับบ้านหนองว่าแล้วครับ ครับ400 บาท
เป็นงานแต่งครับมื้อนี้
คุณแม่ดอกไม้วาไล่สีลูกเขยอันเผย
ข้างหน้าประมาณนี้ครับผม เปิด
200 บาททุกคนนะครับผม
เวทีเรียบร้อยครับ
คุณแม่อัมพรศรีเรื่องสมนะครับคุณแม่แต๋วแม่อัมพรศรีเรื่องสม
มีเสียงกลางแขน น้ำครับผม เสียงกลางแขนโผล่มาข้างหน้าน้ำครับ
200 บาทแม่ดอกไม้200 บาทครับแม่ดอกไม้200 บาท แม่ดอกไม้ไหว้สี200 บาทคุณแม่อัมพรศรีเรื่องสม
กำลังเตรียมความพร้อมครับ
200 บาทคุณแม่อัมพรศรีเรื่องสม200 บาทครับเลขขอมาครับเลขขอมา ครับ
นี่ครับผมติดต่อ
ขอมาครับ
ตามเบอร์โทรได้เลยครับผม หรือว่าติดต่อตามเพจ Facebook รถแห่วิชัยศิลป์อิเล็กโทรนิกส์ได้เลยครับ
ครับคุณแม่สีพิมพ์ทองนะครับผูกเอาลูกเขย
บริหารงานโดยท่านนายกภูมิพัฒน์
หลานเขย 300 บาทครับคุณด้วยนะครับผม
วิชัยครับ
ครับผม
พบกันคลิปหน้าครับมาคลิปนี้ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ครับ
สวัสดีครับ